เอ่อ
นั่งตรงนี้สักพัก
ทุกคนเห็นไหมครับ <laughs> เหี้ยพวกพวกพวกคนเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูอัพ อัพที่คุก ไปเซเวลนี้เลย ทุกคนผมอัพอันนี้ไป เพชรหมื่นกว่าเหลือหกสิบห้าเพชรโอ้โห หมดตูดกูเร่งเวลาก็ไม่มีพอ เด้อ เหี้ย แกเร่งเวลายังไม่มีเลย แล้วกูจะไปสู้ใครก็ได้ คน เฮ้ยทุกคนเนี่ยไม่เหลือเพชรแล้ว กูไม่มีใบย้ายกูเป็นโจร กูกลับมาจมเหมือนเดิมอีกแล้ว เฮีย แล้วมีกุญแจมือ ห้าร้อยกว่าเห็นไหม เสียไปหมื่นกว่าเพชรเพื่อแลกมันมาถ้าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้ม มันเพชรทั้งชีวิตกูเลยนะเนี่ย เพชรกูหมดกับตัว เหี้ยหมดภายในพริบตา น่าตบเนี่ยหัวนูเลย ทหารผมมีเยอะแล้วทุกคน โรงพยาบาลก็จุจะเยอะละดูสิ แต่กูยังคาใจกับมัน เมื่อไหร่มึง จะวิ่งเสร็จ เออ กูรอนานแล้วเนี่ย งั้นก็ตัดไปตอนกิจกรรมกันเลยนะครับ กิจกรรมเซนเซียมาใหม่ เซนเซียป่ะเนี่ย เราจะใช้ไปหมดเรียบร้อยแล้ว ผมเอาของไปแลกที่อิโมจิมันดู สองตัวนี้ เออหยุดดู
เดียว
เนี่ยทุกคนกูเสียใจ กูอับมึงทั้งหมดเลยเย็ดดู กูไม่มีเร่งเวลาไว้
จะเป็นหน้าดิอ้อมจะเป็นหน้าดิ จะเป็นหน้า
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกกูก็มาดู แล้วถ้ามันเวลสิบเจ็ดเมื่อไหร่นี่เราจะมา หาจัดการคนกันโอเคปะ วายครับตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เหี้ยเพชรกูหมดตัว